ก็สวัสดีค่ะจากร้านต้นยางยนต์หรือ tjautomax นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าท่านนี้มากนะคะ ที่ไว้ใจและเลือกเข้ามาใช้บริการที่ร้านเรานะคะ ขับรถมาถึงก็จัดการเปลี่ยนกันเรียบร้อยเลย เดี๋ยวพาไปดูล้อนะคะ ก่อนหน้านี้คุณลูกค้าใส่ล้อขอบ สิบเจ็ด นะ จุดประสงค์มาเลยก็คือยางหมดสภาพแล้วหนึ่งนะคะสองต้องการให้ขับนุ่มสบายมากขึ้นนะ ด้วยความที่เขาเป็นรถ Innova รถออกจากรถใหญ่ ๆ ออกแนว เอส ยู วี แล้วกันเนาะนี่เลยค่ะ ตัวนี้เป็น Innova ขอบ สิบหก นะ จับคู่กับยาง Bridgestone Turanza รวมเทิร์นทั้งชุดอยู่หมื่นกว่าบาทเท่านั้น แจ้งจริงๆว่าหมื่นกว่า ล้อสี่วงเป็นสภาพป้ายแดงไม่มีรอยเลยนะคะ ยาง Bridgestone ก็เป็นยางใหม่ ตุ่มสียังอยู่ชัดเจน เดี๋ยวโบพามาดูนะ นี่เลย ตุ่มยังอยู่ชัดเจนนะ รอยฝนเมื่อกี้คือการกลิ้งนิดนึงนะ แต่บอกเลยว่าใหม่กริบๆเลยค่ะ ตัวนี้รวมติดตั้งถ่วงล้อให้พร้อมใช้งานมีบริการหลังการขายด้วยอีกเช่นเคยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แอบเชียร์นะว่า Innova ขอบ สิบหก เนี่ย จุดเด่นเขาคือนุ่มสบาย เวลานั่งเนี่ยขับไม่กระด้าง แต่ถ้าต้องการเต็มซุ้มเป็นขอบ สิบแปด ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ มีคุณลูกค้าบางท่านเปลี่ยนเป็น Camry เอ็ม ซี เอามาใส่ Innova บอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ